สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋ช่องเอมินทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องตัวของ Shopee Food นะครับ ปรับตัวของข้างหลังเป็นกระเป๋าแอร์ <laughs> ไม่มีที่ใส่ไม่มีที่วาง ปรับเรื่องของ S S Point นะครับ เลื่อนเป็น ห้าสิบห้า หลุมสามนะครับ หลุมบนน่าเท่าไหร่ หกเจ็ดสิบแปดป่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ แต่ว่า อ่า โบนัสเรื่องสตางค์ยังเท่าเดิมนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่เพิ่ม S Point อีกหนึ่ง S Point เป็นในเมืองที่แจ้งข่าวไปแล้วนะครับ ถามว่าคลิปนี้จะมาคุยอะไร จะทำยังไงให้มันถึงนะครับ ผมมองว่าเนี่ย ไอตัวที่เขาปรับเนี่ย เขาได้ดู tier แล้วนะครับ เพราะว่า หนึ่ง มันถ้าเราดูในตัวของโซเชียลมีเดียอย่างในกลุ่มละ อ่า กลุ่มเฟซอย่างเงี้ย จะมีคนมาโพสต์บอกว่าได้เท่านั้นเท่านี้ในเวลาเท่านั้นเท่านี้ ทำไมบางคนได้ไว ทำไมบางคนบอกว่าฉันบ่ายสาม บ่ายสองก็ได้หลุมสี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่า เท่าที่จับประเด็นได้ที่ที่แบบเจอไรเดอร์ต่างๆนานาเคยสอบถาม พวกนี้ถามว่าทำไมเขาได้ไว หนึ่ง ก็อย่างที่เฮียจะบอกว่าเขาออกแต่เช้านะครับ ทุกๆคลิปที่เฮียจะบอกว่าตอนเช้าต้องไปที่ไหน เช่น ร้านกาแฟ กาแฟก็ต้องเป็นกาแฟเชนใหญ่ๆ แต่ไปกาแฟแบบโบราณเล็กๆไม่ได้ เราไปดีโอโล ไปอเมซอน ไปอะไรอ่ะ พวกแฟต คอฟฟี่ เมสโซ อะไรอย่างเงี้ย อินทนิน ก็พยายามที่ดูในแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันสั่งอาหารของ Shopee Food ก็จะอยู่ใน Shopee นะครับ สิ่งที่เราต้องเข้าไปดูคือดูว่าตอนเช้าร้านพวกนี้เปิดกี่โมง แล้วจำนวนออเดอร์ที่มีคนสั่งในนั้นมันจะมีบอก ถ้าเราเลื่อนแท็บเมนูอ่ะลงมาที่เป็นเมนูการสั่งอาหาร มันจะมีบอกว่าขายอะไรได้เท่าไหร่ เมนูนี้เท่าไหร่ เราต้องใช้การประมาณการของเราเองนะครับ ที่ผมเจอบางคนเนี่ยเขาได้ตอนเช้าเนี่ยก่อน สิบโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ยก่อนที่จะเข้าชั่วโมงอินเนี่ยมากกว่าสิบรอบ แน่นอนเขาวิ่งตั้งแต่เช้า หลายๆคนที่ผมเจอบางคนโหผมออกมาตั้งแต่เช้า บางคนเนี่ยออกตั้งแต่หกโมงเช้ามืดเลย เช้ามืดมันอาจจะมีหมูปิ้งหรือโจ๊กอะไรที่ลูกค้าสั่ง ยิ่งช่วงนี้อาจจะเงียบนะครับ เรารู้สถานการณ์ของ Shopee Food ดีอยู่แล้ว Shopee Food เนี่ย เมื่อตกเย็นเมื่อไหร่ ออเดอร์จะเงียบทันที ถ้าเราวิ่งกันมาสามเดือนเราจะรู้แน่นอน ถ้าทุกคนหลายๆคน <coughs> ปรับตัวในการออกที่เช้ามืด เช้ามืดเนี่ย บางครั้งเนี่ยเฮียได้ Amazon ถึง สามถึงสี่ ครั้งเลยนะ สาขาเดียวกันเองเลยนะ เคยวนไปตรงอ่าไทยพาณิชย์อะ Amazon ไทยพาณิชย์อะ สาขาไหนทำเร็วทำช้าเราจะรู้ถูกไหม การทำเร็วทำช้ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่นปัจจัยหน้าร้าน นะครับ ปัจจัยของแอปพลิเคชันอื่นที่เข้ามาร่วมกับ อ่าร้านนั้นๆนะครับ บางร้านเนี่ย ปัจจัยของหน้าร้านอาจจะไม่เยอะ แล้วก็ปัจจัยคือพนักงาน นะครับ พนักงานที่เยอะแล้วก็ทำงานเป็นระบบร้านจะไวนะครับ ไทยพาณิชย์เนี่ยที่ผมไปรอเนี่ยเมื่อประมาณ สิบโมง บางทีประมาณ สิบโมงอ่ะก็วิ่งเข้าเมืองแหละ ก็วิ่งเลี้ยวขวาไปปุ๊บก็เด้งเลย ส่วนมากก็จะเด้งพวกแมคโดนัลล์นะครับ แฟลชคอฟฟี่ตรงตลาดนัดตรงข้าง S <coughs> ไทยพาณิชย์ หรือ Amazon นะครับ ทำไมไทยพาณิชย์มึงมีเข้ามีห้องน้ำให้เข้า แล้วก็มีที่จอดรถที่สะดวกสบาย นะครับ ไปลองไปหาดูในพื้นที่แต่ละพื้นที่มันมีอยู่ มันมีจุดอยู่ เราสังเกตได้ สังเกตจากอะไร ก็อย่างที่บอกว่าว่าเปิดแอปพลิเคชันนั้นดูของ Shopee Food ปริมาณการสั่งอาหาร อย่างเช่นวันนั้นเฮียได้ไปส่งงานนอกที่ อ่าคลองหลวง เฮียก็เปิดดู งานแม่งโคตรเงียบเลย สุดท้ายมันได้ งานที่เป็น Amazon ฝั่งธรรมศาสตร์ไปรับก็ไกล แต่ก็ต้องไป ถูกปะเออ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราเข้าไปดูในแอป เราจะรู้แล้วว่าร้านนั้นๆมีการสั่งอาหารเท่าไหร่ นะครับ เราก็จะประมาณการได้ แน่นอน ย้อนกลับมาคำถามเดิมคือจะออกจะทำยังไงให้ได้ ครบสี่หลุม สามหลุมหรือสี่หลุม นะครับ ตามที่ Shopee เป็นคนกำหนด หนึ่ง Shopee เป็นคนกำหนดอยู่แล้ว เพราะเป็นเรื่องปกติที่เขาจะต้องทำ tier ให้มันสูงขึ้นเพื่ออะไร ประเด็นหลักคือหนึ่ง ความเพิ่มความยาก เพื่อให้ไรเดอร์ให้ไรเดอร์รับงานให้มากขึ้น เพราะหนึ่งถ้าถ้า ลูกค้าสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันเขาแล้ว ทาง ทางลูกค้าสั่งไม่ได้ ลูกค้าต้องเปลี่ยนแอป พอลูกค้าเปลี่ยนแอปเสร็จไป ไลน์ แมน ไปโรบิน ไป ฟู้ดแพนด้า หรือไป Grab แล้วถ้าลูกค้าพึงพอใจกับสี่แอปนั้น เขาจะไม่กลับมาสั่งแอปเดิม ถูกไหมครับ เขาเลยต้องเพิ่ม tier เพิ่มเพิ่ม tier เสร็จ เพิ่มจำกัดพื้นที่ให้เข้ามาอยู่ในวงที่ในมากขึ้น เพราะอะไร พอเข้ามาอยู่ในวงที่ใน ไอ้วงที่เขา ในข้างในเนี่ย มันเป็นวงที่ อ่า เป็นจุดที่ time out ก็คือแบบออเดอร์มันหลุดเยอะ เขาเลยต้องดึงคนขับเข้ามาข้างใน ทำไมเขาไม่จัดสรรข้างนอกให้ S point ข้างนอกเป็นอีกแบบหนึ่งล่ะ ผมมองว่าเขาก็คงไม่ทำ เขาก็ดึงคนเข้ามาข้างในให้มากที่สุดแหละ จะได้มากหรือน้อย เขาไม่ได้ซีเรียส เขาซีเรียสแค่ว่าถ้าลูกค้าสั่งแล้วไม่มีคนขับ fail เขาลูกค้าต้องไปเสี่ยงไปเปลี่ยนเป็นเจ้าอื่นแน่นอน อย่างหนึ่งจะทำไงให้ครบ ก็ย้อนกลับมาแหละคือออกเช้า จับประเด็นให้ได้ว่าในพื้นที่ของเรา พื้นที่ของเราไม่ใช่พื้นที่ที่ใกล้บ้านแค่รัศมีแค่หนึ่งกิโลนะเว้ย ต้องรัศมีอย่างน้อยถึงสิบกิโล อย่าง อย่างเช่นเฮียอยู่สะพานใหม่หรือวงเวียนบางเขน เฮียก็ต้องถ่อตัวเองเข้าไปในห้าแยกลาดพร้าว ห้าแยกลาดพร้าวไม่มี เฮียต้องถ่อไปสะพานควาย สะพานควายไม่มี กูต้องไปอินทามระ อินทระ <coughs> อินทรมะ อินทามระไม่มีกูต้องถอไปไหน ไปห้วยขวาง ไปเซ็นทรัลพระรามเก้า ไปสีลม ไป พารากอน ไปประตูน้ำ ไปสาทร ไป อ่าสะอะไรก็แล้วแต่แหละ ที่มันอยู่ถัดๆเข้าไปเรื่อยๆ ที่เราพอที่จะเข้าไปและเรียนรู้ให้ได้ไวที่สุดว่าในพื้นที่ของตรงของเราเนี่ย มันมีอะไรบ้าง เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเข้าไปอยู่ในร้าน เรานั่งให้มันอยู่ คือการนั่งหรือหาจุดรอเนี่ย ขอให้เป็นเป็นจุดที่เรามองไปว่า ซ้ายแบบลูกค้าแบบลูกค้ายิงเรียกงานมาเนี่ย งานมันต้องวิ่งมาหาเรา ขวางานต้องวิ่งมาหาเรา ตรง งานต้องวิ่งมาหาเรา ไม่ต้องไปซีเรียสว่าอันไหนไกลอันไหนใกล้หรือไปใกล้ หรือไปส่งไกล ทุกงานทุกอย่างมันคือรายได้ทั้งนั้น ได้มากได้น้อย ถ้าทำทุกวัน ไปนับอีกทีอีกทีสิ้นเดือนว่าเราตก รายได้เท่าไหร่ นะครับ แน่นอนอย่างที่บอกเช้าถ้าคุณออกแต่เช้าแล้วคุณจับประเด็นได้ว่าณ พื้นที่ของคุณในรัศมีของคุณเนี่ย มีร้านไหนที่เป็นร้านที่แบบเชนใหญ่แล้วมีการสั่งเยอะๆยิ่งถ้าเป็นแบบพนักงานไปทำงานตอนเช้าเนี่ยเขาต้องแบบระดมกันว่าอ่ะเช้านี้กูกินร้านไหนดีมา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  สั่งทีเดียวกัน สามสี่ แก้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะเอ้ยมี Shopee มีโปรโมชั่นนะสั่งสั่งสั่ง พอ สิบเอ็ดโมงใกล้ สิบเอ็ดโมงที่อย่างที่เฮียบอกว่า ก็ต้องจับประเด็นให้ได้ว่าเราต้องหยุดนะ ต้องพักรถเข้าห้องน้ำหรือจะทานข้าวก็ได้ นะครับให้เรียบร้อยก่อน สิบเอ็ดโมงเพราะว่างานแรกหลัง สิบเอ็ดโมงเราต้องนับเป็นสี่ point ทันที เพราะถ้าเราไปรับก่อน สิบเอ็ดโมงปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ช่วง gap สมมุติว่างานมันเด้งมาที่ สิบโมงห้าสิบเก้าถูกไหม พอเด้งมา สิบโมงห้าสิบเก้าปุ๊บกลายเป็นว่าแค่สอง point เองแล้วถ้าไปเจอร้านนานแม่งกินเวลาไปยัน สิบเอ็ดโมงครึ่งล่ะ เราเสียไปเลยนะเสียไปอีกสอง point ถูกปะ เฮียถึงทำที่ทำคลิปก็อย่างที่เฮียบอกว่าถ้าดูทุกคลิปของเฮียคือ สิบเอ็ดโมงเฮียต้องออฟไลน์แล้วกูวิ่งเข้าเมือง ไปหาจุดเราให้ได้จุด point ที่เรา คิดว่ากูเรากูชำนาญที่สุดแล้วว่าไอ้ที่ตรงเนี้ยกูวิ่งแล้วกูถนัดที่สุด ถ้าปัดได้ตอน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงปัดได้แต่ณปัจจุบันนี้ อาทิตย์ถัดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอัตราการส่งงานสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องอ่านให้เข้าใจก่อนว่าอัตราการส่งงานสำเร็จไม่ใช่อัตราอะไรของ Grab ที่ อันนั้นของแอปอื่นอันนี้แอปเราเราต้องคุยกันแค่นี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เอเชียฟู้ดนะไม่ใช่ อัตราการส่งงานสำเร็จเป็น แปดสิบ แล้วการปัดยากขึ้นแน่นอนแล้วในอนาคตแน่นอนเมื่อการปัดยากขึ้นต้องมีอะไรแปลกๆมาในอนาคตเหมือน Grab หรือเหมือน ไลน์ แมน หรือเหมือนอื่นแน่นอน ไม่ต้องกลัว เป็นเรื่องปกติที่เขาจะรักษาฐานลูกค้าของเขา เขาไม่ได้ซีเรียสกับไรเดอร์อยู่แล้ว ไรเดอร์เขาสามารถหาใหม่ได้ตลอดเวลา คุณต้องลองคิดนะ ไรเดอร์กูยิง ad โฆษณาไปปุ๊บ กูไปบอกกับทางอ่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายประกาศให้กูหน่อยว่า อ่าแอปข้าพเจ้าต้องการรถอ่าต้องการคนขับแล้ว ออกอากาศปุ๊บเปิดปุ๊บวิ่งเข้ามาสมัคร แค่นั้นเอง แต่ถ้าลูกค้าเนี่ย fail กับแอปเขาแล้วเนี่ยเขาหนีไปแอปอื่นได้ทันทีเลยนะ เชื่อไหม คุณลองสั่งอาหารดูแล้วคุณจะรู้ว่า ถ้าคุณ fail จาก แอปหนึ่งคุณจะไปแอปสองไหมไปสิครับ เหลืออะไรกูหิวข้าวกูต้องสั่งแอปสองถูกไหมซึ่งร้านนั้นมีห้าแอป สิบแอป กูสั่งแอปไหนก็ได้ ถูกไหมกูก็ได้สินค้าตัวเดียวกัน คนขับกูหาที่หาหาใหม่ก็ได้ พูดตามตรงเราพูดจริง ๆนะครับ เฮียถึงบอกว่า สมัครไปเถอะ เปิดตัวใหม่ๆเขาสมัครรับฟรีไม่เสียตังค์แถมบางเจ้าให้ตังค์ด้วยทำไมจะไม่เอาอะครับ คุณก็วิ่ง ถ้าคุณไม่ชอบ คุณวิ่งแค่เดือนละครั้งถึงสองครั้งเพื่อรักษา ไอ ดี อย่างที่หลาย ๆ คลิปที่เขาเคยพูดว่า โรบินโรบินฮูดไม่ค่อยวิ่งหรอก ขอกดอาทิตย์อ่าเดือนละครั้งพอเพราะว่าเพื่อรักษาฐาน ไอ ดี นั่นแหละ สิ่งนั้นแหละที่เขาพูดมานะครับเฮียก็จะบอกเสมอว่า ต้องทำต้องสมัคร ทุกแอปมีรายได้ให้เราหมดเพียงแค่เราอะจับจุดของแอปแอปนั้นๆได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ คลิปนี้เรื่อง Shopee Food ช่วงต้นคลิป ท้ายคลิปก็ ซุยๆไปเรื่อยนะครับอ๋อโอเค วันนี้เดี๋ยวไปวิ่งงาน Shopee ก่อนวันอาทิตย์นะครับ ว่าจะได้สักกี่ร้อยเนี่ยตอนบ่ายไม่รู้มีงานหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ